ยังบ่ทันหว่านพ่อมองอยู่ ใช้ไว้ว่าสิหว่านมื้ออื่นมากันฝนตกใหม่นี่สิหว่านได้
เอาไว้แล้ว มื้อแลงยังหนักกว่าเขาอีก ถ่ายมาทางนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปบอกที่ถ้ำเกี่ยว
งามเนาะ วิวหม่องนี้เนาะ
จ้า
มันเขียวดีไหม
เออ งาน
เหลียวไปเห็นท่งนามีน้ำขังพร้อมไหม นี่ฤดูกาลของการทำนามาถึงแล้ว
แม่น
เออ ฝนฟ้ามาแล้ว
ไปงัวน้ำหญ้ากลางเขียวงาม
เออ
ตกบ่ครับ มื้อแลงตกบ่
ให้หน่อยพุ่นเนาะ ว่าสิเอาจักเต็มรถสุกจังได๋ เอิ้นเอา เอิ้นเอาเนาะ
แม่นแม่น
หญ้ากับบักหลายกำลังงามแม่
โอ้ย
เออ มันพูดมันแทงขึ้นพวดพวดคราวเดียว เออ เออ นี่คุณนายแม่ผู้ใหญ่ได้นี่ บ่มันธรรมดานี่ เออ ไป ว่าสิเอาจักรถยู้แบบเต็มๆ จักหน่อย
หลายคนอยู่
เจ้าของเอิ้นเอา เอิ้นเอาว่าซั่น เห็นหญ้ามันงามดอก อุ้ย เขียวปึ๊ดเลย ย่านแต่เขาเอาหลาย
น้ำสิเขียวมันเกิน
เออ แม่น เออ หัวยังยอมอยู่บ่ หญ้ามันหลายแล้ว เออ อ๋อ มีจักโต งัวอย่างเดียว เออ เออ แม่นแล้ว ลานมันโล่งดี เราถมสนาม อ้าว มุมนั่นก็ปลูกอันนี้ มุมนี้ก็ปลูกอันนั้น ดอกมะลิเรากำลังงาม <coughs> มะม่วงหาวมะนาวโห่ จักสิเอาไปเฮ็ดหยัง เต็มต้น ดอกมะลิกำลังจอ กำลังจอดอก อย่างงาม